สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารทุกคนนะคะมาดูกันนะคะว่า คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยคุณจะมีโอกาสนะคะใดเข้ามาซึ่งมองจากหน้าไพ่แล้วน่าจะเป็นการส่งท้ายปีก่อนสิ้นปีนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับโอกาสใหม่นะคะที่ไม่เคย คาดคิดมาก่อนนะคะรวมไปถึงมาดูซิมันมีเรื่องใดอยู่ในนี้บ้างนะคะ เอาเป็นว่าเป็น general ทั่วไปขอคนละ1ไลค์นะคะ1ไลค์1แชร์เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ วันอังคารโดยทั่วไปคุณจะเป็นคนที่ มีพลังอยู่แล้วมีพลังเหลือล้นเป็นนักสู้นะคะ ใจถึงเป็นคนที่บุกบ่าอุปสรรคได้เก่งนะคะแต่จะเป็น โมโหหัวร้อนหัวแข็งนะคะหรือว่าเป็นคนที่ดื้อพอสมควรบางทีก็จะใจร้อนจนเกิน นะคะ จนทำให้แบบ มันพลาดเพราะอารมณ์ได้นี่สิ่งนี้แต่หมอโบว่ามันขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะคนหรอก เอาละที่ผ่านมาเราอาจจะพลาดบางอย่างมา อาจจะพลาดโอกาสอะไรบางอย่างมาอาจจะสูญเสียอาจจะเจอเหตุการณ์พังทลายนะคะสถานการณ์ผู้คนสิ่งที่มันไม่มั่นคงนะคะ มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นปุบปับฉับพลันทำให้เรายังอึงๆตึงๆอยู่เป็นช่วงที่คุณกำลังแบบทำใจหรือว่าฟื้นฟูกับสถานการณ์ที่มันพังไปแล้วหรือว่าเหตุการณ์ที่มันนั่นคุณกำลังฟื้นฟูไม่ว่าจะเป็นด้านทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์หรือสภาพแวดล้อมต่างๆนานาแต่สิ่งเนี้ยนะคะที่มันกำลังเกิดขึ้นในไม่นานนี้เองอ่ะถ้ายังไม่เกิดกำลังจะเกิดคือ มีคนหยิบยื่นบางอย่างให้คุณเห็นไหม ซึ่งมองดูข้างๆน่าจะเป็นคนรักก็ได้มีคนหยิบยื่นทางเลือกมีคนหยิบยื่นโอกาสซึ่งโอกาสนี้ของคุณมันชัดเจนมากเลยอ่ะเราถือเหรียญอยู่เยอะมาก โอกาสทางด้านการเงินนะคะคุณจะได้รับโอกาสทางด้านการเงินมีคนเข้ามาช่วยเหลือ support นะคะให้โอกาสคุณ นะแต่มันก็อาจจะเป็นได้หลากหลายอย่างเช่นมีคน offer เรื่องงานให้คุณเยอะแยะมากมายมันก็เป็นโอกาสมากมายที่ทำให้คุณได้สร้างรายได้สร้างเงินเข้ามาได้ดังนั้นคำว่าโอกาสทางด้านการเงินของคุณมันไม่ใช่แค่โชคลาภมันเป็นโอกาสที่คุณจะสร้างจะเริ่มจะ take action กับมันได้อย่าลืมนะคะเราบอกว่าเฮ้ยเราจะดวงดีเราจะแบบเฮ้ยมีโอกาสแต่ถ้าคุณไม่ take action มันก็อยู่แค่ตรงนั้นนะคะ เอาล่ะ ในจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีนะคะ ต้องบอกว่าพลังดวงของคุณมันเป็น energy ที่ positive มากๆนะคะ โดยเฉพาะความมุ่งมั่นนะคะ ความมุ่งมั่นที่จะแบบไปข้างหน้าของคุณ ความมุ่งมั่นที่จะสร้างสิ่งที่ตัวเองได้รับมาให้มันเกิดเป็น เรียลได้ เป็นความจริงได้ สำเร็จได้อย่างเงี้ย หลายคนหลายท่านอาจจะเจองานที่สอง นะคะ อาจจะเริ่มทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำงานแบบ งานที่สองแล้วคุณก็จะแบบประสบความสำเร็จมาก นั่นก็ถือว่าเป็นโอกาสทางด้านการเงินอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นโอกาสนั่นแหละ แต่โอกาสจะแบบเข้ามามากกว่าหนึ่งอย่างนะ หนึ่งในนั้นจะเป็นสิ่งที่คุณไม่มั่นใจ แต่ถ้าคุณไม่มั่นใจ นะคะ คุณอาจจะต้องถามตัวเองดีๆว่าที่จริงแล้วฉันต้องการอะไรนะคะ เพื่อความไม่ผิดพลาดของคุณนะ แต่เห็นชัดเจนมากเลยว่า อุ๊ยสวยมาก นะคะ10 10ไม่หักเลย โอกาสทางด้านการเงินแล้วมันทำให้คุณมีความสุขนะคะ หลายคนได้พบได้เจอนะคะ โอกาสที่สองน่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ มีคนเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์จริงใจหรือหลายท่านเลยนะ ชัดเจนมากเลยว่ามีในเรื่องของการแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าได้บ้านขึ้นบ้านใหม่ หรือมีเรื่องมงคลเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ แต่โดดเด่นของคุณมันเป็นโอกาสบางคนเนี้ยเห็นอันนี้มาอันนี้มา โอกาสทางด้านการเงินนะคะ ชัดเจนแล้วก็มีในเรื่องของ โอกาสทางด้านการงานด้วย นะคะ ที่มันจะสตรองมั่นคงนะคะผสมผสานไปงานความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย มันโดดเด่นมากๆเลยนะคะ จนถึงสิ้นปีวันอังคารโชคดีจัง โอเค ต่อดีกว่านะคะ สิ่งที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ แน่นอนแหละคุณมีศักยภาพ คุณเป็นคนที่สามารถที่จะเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นความคิดของตัวเองได้ แต่อย่าลืมนะมันจะเข้ามามากกว่าหนึ่งอย่าง ดังนั้นโอกาสของคุณเนี่ยอย่าปล่อยให้หลุดลอยไป แต่ถ้าเราไม่มั่นใจสิ่งใดเราต้องวิเคราะห์ดีๆว่าเฮ้ยฉันต้องการสิ่งนี้หรือเปล่าถามจิตใต้สำนึกของคุณดูดีๆว่ามันใช่ไหมฉันต้องการหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ แต่ชัดเจนมากเลยนะคะว่าเฮ้ยเงินนี้ปังสุดๆเลยจากนี้จนถึงสิ้นปีอ่ะ เงินหลั่งไหลเข้ามารัวๆเลยโอ้ยอยากเป็นวันอังคารทันที นะคะ โอเค หมอก็จะพูดโดยรวมนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงรายเดือน มันเป็นแบบเหมือนกับ4เดือนเลยทีเดียว มันเป็นเหมือนไตรมาสสุดท้ายนะ โค้งสุดท้ายของคุณถือว่าเป็นโบนัสให้ นะคะ ถ้าคุณกำลังเข้าสู่การ manifest สิ่งใดนะคะ สิ่งนี้ ต้องตอบเลยว่า สิ่งที่คุณ manifest เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้จริง แล้วมีศักยภาพมากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำจากจักรวาลกันก่อน มาดูใบแรกเนาะ หลายคนมีโอกาสได้ เดินทางหรือเปล่า โอเค เช่น ใช่สิ the end of challenge ช่วงเวลานี้หลายคนก็กำลังจะมองไปข้างหน้ากำลังจะ move on นะคะ แล้วก็กำลังจะปล่อยวางบางอย่างละทิ้งบางอย่าง คุณกำลังจะ move on คุณกำลังจะละทิ้งอดีต นะคะ คุณกำลังจะเจอเส้นทางชีวิตใหม่ คุณกำลังจะเจอสิ่งที่ สิ้นสุดความเจ็บปวดนะคะ คุณกำลังจะแบบว่า move on แล้ว move on ได้สำเร็จด้วยนะ บางคนก็อาจจะมีแบบความซึมเศร้ามาก่อนหน้านี้เป็น depression อะไรต่างๆ นานานะคะ มีโอกาสอย่างมาก หลายคนมีโอกาสได้เดินทาง นะคะ ในนี้หลายคน โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเดินทางย้ายบ้านย้ายที่อยู่ที่อาศัยก็มี นะแต่มันดีค่ะ เปลี่ยนที่เปลี่ยนโชค โอเค อ่ะ สิ่งที่สอง นะลืมใส่หิน สิ่งที่สอง ว้าว amazing opportunity ขึ้นมาโอเป็นโอกาสที่ดี มาก ๆ นะคะนี่ ตัวนี้จะเป็นหนึ่งคทานะคะ โอกาสอันน่าทึ่ง นะคะ โอกาสอันน่าทึ่ง โอกาสที่มหัศจรรย์เข้ามา จงกล้านะคะ กล้าที่จะ take มัน แล้วก็คุณจงมองโลกในแง่ดี แล้วถึงเวลาแล้วนะ ที่คุณจะลงมือทำในสิ่งที่คุณชอบ ในสิ่งที่คุณหลงใหล นะคะ อย่าปล่อยให้มันพลาดนะคะ เพราะบางครั้งอะ โอกาสมันไม่ได้มาเข้ามาบ่อยๆได้นะ <laughs> โอเค เอาล่ะ อันนี้นะคะ มีเรื่องนอกจากโอกาสเข้ามาแล้วนะ ปลายปีนี้ยังมีสิ่งที่ น่าจะถึงช่วงเวลาช่วงปลายๆ ก็คืออีกไม่นานเนาะ มีเรื่องให้คุณได้เฉลิมฉลองเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว นะคะ อย่างเช่น มีงานมงคล มีงานแต่ง มีงานอะไรอย่างเงี้ย หรือตัวเราเองเหมือน เข้าสู่ ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ หรือความสงบอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะชีวิตส่วนตัวของคุณนะคะ มันมีความสุขมากขึ้น มีความมั่นคงทางจิตใจมากขึ้น เข้าสู่ความสงบ แล้วก็มีเรื่องหลายเรื่องที่มันเป็นเรื่องมงคล สิริมงคลเกิดขึ้นกับคุณนะคะโอ้ยดีใจด้วยเนาะ ดีใจด้วยนะคะ แล้วก็วันอังคารมันยังมีในเรื่องของสิ่งที่คุณลงมือทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณจะต้อง วิริยะอุตสาหะตั้งใจนะคะ ตั้งใจ เพราะสิ่งที่คุณทำเนี่ยบอกไว้เลยว่ามันนำมาซึ่งความสำเร็จได้นะคะ Page of Pentacles เนาะ แล้วก็อันนี้ Holiness จะเป็นจักระที่ 3 ของคุณคือความสมบูรณ์แบบ นะคะ คือสิ่งใดที่เราทำนะคะ มันเป็นช่วงที่ชีวิตเข้าสู่จุดที่แบบ เฮ้ย ฉันสมบูรณ์ ฉันพร้อมแล้วอะพร้อมที่จะเจอสิ่งใหม่ๆ จะเริ่มต้นจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ แล้วคุณก็เหมือนประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง ซึ่งมันเกิดมาจากผล มันเป็น reflection เนาะ เกิดจากผลของการกระทำหรือผลลัพธ์นะคะ จากสิ่งที่เรากระทำมาก่อนหน้านี้ เหมือนเราทำอะไรยังไงอ่ะ มันก็ได้อย่างนั้น สิ่งนี้หลายคนนะคะ อาจจะ ทำมานานแล้วแต่ยังไม่ได้รับผลตอบกลับที่ดี เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้รับ feedback ที่ดีละในช่วงปลายปีนี้เลิศมาก โดยเฉพาะ ใครที่ทำงานสื่อโซเชียลออนไลน์ ศิลปิน ดารา หรือว่าคนที่นำตัวเองออกสู่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชัดเจนมากๆเลย ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนะคะ เด่นมากๆ มีคน support มีคนสนับสนุนนะคะ แบบหลากหลาย เป็นโอกาสที่แบบเข้ามาได้อย่างเยอะมากนะคะ หลายทางมากๆเลย เอาล่ะ ทีนี้เรากลับมานะคะ ที่หน้าไพ่ของคุณโดดเด่นชัดเจนเลยว่า มีโอกาสเข้ามา แต่เด่นสุดนะคะ อันดับแรกจะเป็นโอกาสทางการเงินรองลงมานะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับ มันมากมาย มันเป็นสถานการณ์ มันเป็นผู้คนนะคะ ซึ่งมันถือว่าเป็นพลังงานบวก แล้วส่วน higher self ของคุณนะคะ ก็เป็นพลังงานที่มีการ healing เกิดขึ้น มีการเชื่อมต่อเกิดขึ้นด้วย แล้วเหมือนถ้าคุณกำลังเลือกเส้นทางใดของชีวิตนะคะ จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง นะคะ มีความสมบูรณ์แบบเกิดขึ้นนะคะ ที่ปลายทางอย่างเช่นความสุขชีวิตส่วนตัวหรือรวมไปถึงสิ่งที่มันมั่นคงนะคะ ในเรื่องของ material world การเงินอะไรต่างๆ นานาชื่อเสียงของเรา มันเป็นสิ่งที่คุณทุ่มเทลงทุนลงแรงมา คุณผ่านอะไรมาเยอะ มันถึงเวลาแล้วอะที่คุณจะได้รับเหมือนโอกาสเป็นเหมือนของขวัญของคุณเลยนะคะ พลังงานของคุณแบบดีเวอร์เวอร์ ทีนี้สุดท้ายนะคะ มาดูว่าพรจากจักรวาลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรไปแล้วเนาะ พรจากจักรวาล1ใบ เลขมงคลจะมีเลข8แล้วก็เลข4นะคะ ใช่เลข8แล้วก็เลข4สีมงคลของคุณจะเป็นสีเขียวสีส้มนะ อันนี้คือ Integrate Open my soul to great นะคะ เรื่องของจิตวิญญาณ จักรวาลกำลังบอกคุณนะคะว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยนะคะ การ์ดใบนี้ทุกอย่างจะเรียบร้อย คุณสามารถผ่อนคลาย ได้ แล้วก็ปล่อยวาง เพราะเส้นทางของคุณได้รับการชี้นำจากพระเจ้า ของขวัญจาก พระผู้สร้างกำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตคุณ ความกตัญญูมีมากมายนะคะ แบบคุณจงสำนึกรู้คุณเข้าไว้ สิ่งที่คุณแบบ มุ่งมั่นกตัญญูหรือทำอะไรทุกอย่างนะคะ หรือว่าสำนึกรู้คุณในสิ่งที่คุณมีก็ตาม จิตใต้สำนึกแห่งพระคุณกำลังแผ่ซ่านอย่างแผ่วเบาในชีวิตของคุณ อันนี้เลิศมาก จักรวาลอยากจะให้คุณรู้นะคะ คุณอาจจะคิดบางที อาจจะเคยแบบคิดเล็กคิดน้อย แต่ตอนนี้เป็นโอกาสของคุณที่จะฝันให้ใหญ่นะคะ คาดหวังปาฏิหาริย์ เชื่อมั่นว่าสิ่งที่ดีที่สุดจะเกิดขึ้นกับคุณ และมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นะคะ วางแผนใหญ่ๆสำหรับอนาคต แล้วก็อย่าทำตัวราวกับว่าคุณแบบไม่ดีพอเพื่อที่ให้คนอื่นรู้สึกแบบ โอเคอย่างนั้น หรือว่าทำตัวแบบประมาณว่า ไม่คู่ควรอย่างเงี้ย อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าบอกไว้เลย คุณจะ ทำได้เกินความคาดหวังทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ เตรียมตัวไว้เลย เตรียมตัวโบยบินเลยนะคะ ยิ่งหน้าไพ่ก็ยิ่งสวยอยู่แล้ว จักรวาลอยากจะถามคุณว่า เอ้ยไม่ใช่ จักรวาล นะคะ คำถามที่คุณควรจะถามตัวเองก็คือว่าฉันเคยทำอะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อไม่ให้คนอื่นรู้สึกไม่มั่นใจไหม ฉันพร้อมที่จะ ทำสิ่งที่เกินความคาดหวังของตัวเองหรือยัง ความคาดหวังที่แท้จริงในชีวิตของฉันคืออะไร และฉันพอใจกับมันหรือเปล่า ไปถามตัวเองดู เคยตั้งคำถามแบบนี้หรือเปล่า เอาล่ะ ต้องบอกว่า Amazing มาก กรุณาพิมพ์ว่าขอบคุณโอกาสและปาฏิหาริย์ที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉันทุกๆวินาที ฉันสำนึกรู้คุณ กับทุกช่วงเวลาของชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ เลิศมาก นะ ขอให้คุณแบบมั่งคั่งร่ำรวย นะคะ หวังสิ่งใดก็ให้เหนือคาดเกินคาดทุกคนเลยนะคะ เอาละค่ะทุกคนก็หมอโบขอให้ทุกคนโชคดีกับการส่งท้ายปีนี้ <laughs> ขอให้ทุกอย่างโอเค ทุกคนปลอดภัย แล้วก็จงได้รับแต่สิ่งดีๆ ใครสนใจที่จะลงคอร์สไพ่ยิปซีนะคะ ปลดล็อกการดูดวงในยุคแห่งการตื่นรู้นะคะ ทักหาแอดมินได้ คลิปนี้ลดให้ 70% นะคะ เป็นรุ่นสุดท้ายของปี คุณสามารถชมรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ชมรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิป หรือว่าสอบถามนะคะ จองชั่วโมงดูดวงหรือสอบถามตารางเรียนได้กับแอดมินนะ หวังว่าเราจะได้เจอกัน love ๆค่ะ เคยไหมคะ รู้สึกว่า มีพรสวรรค์ด้านการรับรู้พลังงานที่ลึกซึ้ง หรือสัญชาตญาณบางอย่าง แต่กลับไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง คุณอาจเคยลองดูคลิปไพ่ยิปซีจากช่อง YouTube หรืออ่านตามตำรา แต่ก็ยังรู้สึกว่าตีความยังไม่เข้าใจยังไม่ชัดเจน เชื่อมโยงกับ สถานการณ์จริงไม่ได้นะคะ หรือแม้แต่ขาดความมั่นใจเวลาที่จะดูดวงให้คนอื่น บางคนอยากจะใช้ไพ่เพื่อเข้าใจตัวเอง เยียวยา หรือหาคำตอบในช่วงที่สับสน บางคนอยากจะพัฒนาเป็นอาชีพอย่างจริงจัง ช่วยคนอื่นหรือสร้างรายได้ จากความสามารถที่มี คอร์สนี้ไม่ใช่แค่สอนความหมายของไพ่ แต่จะพาคุณเข้าใจถึงจิตวิญญาณของไพ่ เพราะศาสตร์ไพ่ยิปซีไม่ใช่แค่เครื่องมือทำนาย แต่มันคือภาษาลึกของจักรวาล ที่ช่วยให้เรามองเห็นถึงสิ่งที่ ตามองไม่เห็นนะคะ ทั้งภายในตัวเราเองและชีวิตของผู้อื่นรอบข้างคุณได้ด้วยนะ ทีนี้ Master Universe Tarot รุ่นที่ 19 นะคะ จากช่อง Bowe64 Tarot หรือว่าหมอโบเนี่ย รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะ เป็นเลขครูบาอาจารย์ พร้อมที่จะเปลี่ยนมือใหม่ให้เป็นมืออาชีพ โปรแกรมนี้ถูกออกแบบมาพิเศษด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีผสมผสานกับ ศาสตร์ของจิตวิญญาณ แล้วก็ศาสตร์ของดวงดาวนะคะ คลาสนี้พิเศษคุณสามารถเลือกนะคะ ตามวันที่สะดวกได้จะมีทั้งหมด 2 ห้องให้เลือกนะคะ ห้องแรกนะคะ ห้อง 1 จะเรียนวันที่ 3 4 5 ตุลาคม ห้องที่ 2 จะเรียนวันที่ 7 8 และ 9 พฤศจิกายนนะคะ เนื้อหานะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เรียนที่จริงนะเยอะมาก keyword ทางจิตวิญญาณรวมถึงความหมายที่ละเอียดลึกซึ้งนะคะ ตามตำรา 78 ใบ แล้วก็เจาะลึกสัญลักษณ์ของไพ่นะคะ ดวงดาว ตัวเลข เลข Angel Number เลขมงคล หรือสัญลักษณ์ประจำราศีทั้ง 12 ราศี การเสริมพลังด้วยจักระ อ่านจักระยังไงนะคะ แบบสายเยียวยา แล้วก็ อ่านไพ่ General ทั่วไป งานเงินสุขภาพโชคลาภความรักการเรียน พร้อมเทคนิคเปิดไพ่แบบมือโปร สอนเทคนิคการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ แล้วก็ยังมี Exclusive ให้คุณมีพื้นที่ให้คุณได้ฝึกฝนหรือสร้างตัวตนได้นะคะ เรียนสนุกเข้าใจง่ายเรียนแบบเป็นระบบ ทุกคนจะดูดวงเป็นภายในคาบเรียนเลยนะคะ ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้นะคะ แล้วก็ คอร์สนี้มี follow up นะคะ จบแล้วก็มีใบประกาศนียบัตรให้ ไม่ใช่แค่แบบสอนให้คุณอ่านไพ่แต่พาคุณน่ะไปถึงแก่นแท้แล้วก็เชื่อมต่อจิตวิญญาณได้ด้วย ผู้สอนเนี่ยทุ่มเทจริงนะคะ สอนจากประสบการณ์โดยตรงไม่มีกั๊ก นะคะ เรียนครบจบแน่นภายใน 5 วัน เรียนผ่านซูมนะ แล้วก็มีวิดีโอเรียนให้คุณได้เรียนซ้ำได้ตลอดชีพ หลักสูตรนี้เหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับผู้ที่ต้องการพัฒนาทักษะการอ่านไพ่อย่างมืออาชีพ และก็ผู้ที่สนใจทางด้านศาสตร์ของสายจิตวิญญาณ การเยียวยา และสายพลังงานนะคะ มือใหม่หรือผู้ที่มีพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ อยากที่จะต่อยอดอย่างลึกซึ้งนะก็เหมาะเช่นกัน หากคุณกำลังมองหาการเปลี่ยนแปลงนะคะ อยากจะอ่านไพ่ที่รู้จริง ลึกซึ้ง เชื่อมพลังงาน นี่คือโอกาสของคุณ เรียนรู้อาชีพที่เติบโตในยุคแห่งจิตวิญญาณนะคะ ได้ทั้งทักษะแล้วก็ได้ทั้ง how to การเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ โปรโมชั่นมีไหม มีค่ะ อัปเดตโปรโมชั่นเสมอๆ ถูกและดีมีอยู่จริง แล้วก็ คอร์สนี้นะคะ ทำให้คุณสบายกระเป๋าสามารถแบ่งชำระสูงสุดได้ถึง3ครั้ง แล้วก็มีคุณภาพด้วยนะคะ ขอแค่คนที่ใจรักนะ ต้องขอคนที่ใจรักหมอโบแบบอธิษฐานตั้งจิตขอให้เจอคนที่ใช่จริงๆมาเจอกัน นะคะ แล้วก็จริงใจนะคะ รับโปรโมชั่นคุ้มขนาดนี้รีบสมัครเลยนะคะ ห้ามพลาด หวังว่าเราจะได้เจอกันไม่มีอะไรบังเอิญนะคะ ที่คุณได้มาเจอคลิปนี้ แล้วเจอกันนะคะ